วัสดีครับ อยู่กับโตร่มบินสุรินทร์หรือโตบ้านถนนพารามอเตอร์นะฮะ วันนี้เราก็จะไปพักผ่อนนะครับ โดยการไปบินนะฮะ เดี๋ยวไปดูว่าสถานที่บินที่เราจะไปเนี่ยคือที่ไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับ ขับรถไป เป็นสนามบินชั่วคราวห้วยเสนงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ครับได้แล้วเราก็มาถึงสนามบินชั่วคราว อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปนะครับ ผมเคยถ่ายตอนที่มันยังไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้คือ มัน ผ่านระยะเวลามาช่วงหนึ่งนะฮะ เริ่มมีหญ้าขึ้นนะครับ เหมาะกับการบินมากๆ ตอนนี้ลมก็ มาจากทางทิศใต้นะฮะ ลมดีมากในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ยี่สิบนาทีนะฮะ เราก็จะทำการ landing อยู่ณจุดนี้นะฮะ จุดนี้นะครับ
พี่ธนงไม่ได้มาบอก
สวัสดีครับ
พี่ธนงไม่ได้มา
พี่ธนงแกเลิกบินแล้วครับ
เอ้ยเมื่อวานก่อนแกว่าตกปลาตรงนี้
อ๋อใช่ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ โอ้ยังไม่ทำการบินเลยครับ ฝนตกมาครับ นี่ครับ สนามแฉะเลยครับ เดี๋ยวผมจะใช้ผ้า ปูร่มนะครับ เนี่ยผ้าตัวนี้ปูร่ม แล้วก็เดี๋ยว ลองขึ้นดูอากาศดีแล้วครับนี่ครับ อากาศดีแล้ว ตัดภาพมาให้ดูตอนที่อยู่บนฟ้านะครับเพราะว่าไม่ได้มีตากล้องนะฮะ ก็ต้องถ่ายเองทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศด้านบนนะครับ สวยงามจริงๆ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศณ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นสถานที่ที่ผมใช้บินเป็นประจำนะฮะ ณ จุดนี้นะฮะ หลังจากที่ฝนตกลงมาแล้ว ผมก็ได้ขึ้นบินนะฮะ อากาศดีมากทุกคน ดูจากวิวตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับ ฟ้าก็ยังแบบออกมืดๆอยู่นะ
เมฆดำนะครับ
แต่ก็ยังพอบินได้ เป็นช่วงของฤดูฝนนะครับ ช่วงนี้การบินก็อาจจะติดๆขัดๆบ้างนะครับ ก็จะพยายามนำภาพที่อยู่บนท้องฟ้ามาให้ชมนะครับ
น่าจะฝนตกนะครับทางนู้น เดี๋ยวลงดีกว่านะ
challenge นี้ผมกะว่าจะบินไป ดูก้อนเมฆด้านบนนะครับ แต่ว่า เมฆดำลอยมาจากทางด้านนู้นแล้วครับ ก็เลยต้องลดระดับเพดานบินนะครับ แล้วก็เตรียม landing นะครับ ขอตัดภาพไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่าตอน landing เนี่ยไม่มีคนถ่ายให้นะครับ ขอบคุณครับ